สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน พบกับผมช่องกลายพันธุ์สตูดิโอ วันนี้จะมารีวิว ต้นไม้ ชื่อว่าแม่ไก่แก้วตัวงาม ผมได้มาในนามไก่แก้วตัวงามครับผมต้นนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหมือนกับของคนอื่นไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าลักษณะของใบเป็นแบบไหน นี่ครับ กระดูกของเขาจะออกเป็นสีดำ ดำดำอมเขียวครับ
Oh no!
ใต้ใบจะเป็นสีเขียวอ่อน ต่อมาเส้น เส้นก็สีเดียวกับกระดูกครับผม จะออกเป็นสีสีน้ำตาลเข้มๆ ออกอมดำๆ โทนโทนสีก็คือโทนสีน้ำตาลเข้ม มาดูที่คอใบ คอใบเป็นสีเขียว สีเขียวครับคอใบ แผ่นใบเป็นเป็นสีแดงครับ แดงเลือดหมูครับผม เป็นเรียบ แล้วก็จะนูนตรงสีเขียว ตรงสีเขียวๆนี้มันจะเป็นเป็นใบนูนๆครับผม หูใบจะยาวๆหน่อยนะครับ หูสีเขียวจะยาวๆหน่อย ตรงนี้เป็นหูใบ นี่วางหู วางหูของเขาก็จะกว้างๆหน่อยครับ คล้ายๆปีกผีเสื้อ มาดูก้านกาบว่าเป็นสีอะไร นี่ครับ ก้านกาบเหมือนว่าจะเป็นสีเขียว สีเขียวเหมือนกับก้านใบ ก้านใบสีเขียวนะครับ ตลอดจนไปถึงคอใบ สะดือ สะดือเป็น มันไม่ใช่สีดำครับ เป็น เป็นสีน้ำตาลเข้มมากกว่า น้ำตาลเข้ม อม อมเขียว นี่สะดือ วิ่งพล่า วิ่งพล่าเป็น เป็นสีแดงครับผม เส้นวิ่งพล่า เป็นสีแดง บางครั้งก็มีบางใบที่เป็นสีแดงเข้มด้วยครับ มันจะมีสีแดงเข้มด้วย มันจะมีหลายสีครับต้นนี้ ผมสังเกต ที่ตัดใบทิ้งไปหลายรอบแล้วครับ เพราะว่าออกมาหลายใบแล้วครับต้นนี้ มีสีแดงเข้มบ้าง สีเขียวเข้มบ้าง หรือว่าสีแดงอมเหลืองๆ ออกสีส้มก็มีครับผม นี่ครับแต่ละใบ นี่ก็ออกเป็นเขียวอ่อน ใบของเขาก็จะเป็นตุ่มๆหน่อยครับ ตุ่มๆทั้งใบ ลักษณะของใบคล้ายๆปีกผีเสื้อ ไม่แน่ใจว่าของเพื่อนๆจะเป็นเหมือนกับของผมไหม ตัวนี้ก็คือลักษณะพื้นฐานผมได้มาในนามแม่ไก่แก้วตัวงามครับผม เขาชื่อว่าไก่แก้วตัวงาม แต่ผมเรียกว่าแม่ไก่แก้วตัวงาม เพราะว่าต้นนี้เป็นเป็นต้นไม้จอมนะครับ ประมาณเดือนครึ่งครับต้นนี้ จอมไว้ แล้วก็อบถุงไว้ นี่เพิ่งออกจากถุงมาประมาณ สิบ สิบสามวันครับ หลังจากผ่า หนึ่งเดือนสิบสามวัน ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ ดูรายละเอียด ระหว่างหูครับ กว้าง เป็นใบที่ที่สวย อีกต้นหนึ่งครับ ลักษณะของผมก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆมีก็คอมเมนต์มาได้ครับว่าลักษณะสีก้านอะไรมันจะเหมือนกันไหม เพราะว่ารูปทรง ของแต่ละต้นของต้นไม้ตอนนี้ก็คือ คือจะงงแล้วก็จะจะมั่วไปหมดแล้วครับผม ต้นนี้ประวัติความเป็นมาการ แต่งชื่อการตั้งชื่อของต้นไม้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครเป็นคนตั้งชื่อ สำหรับไก่แก้วตัวงามตัวนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆทราบก็คอมเมนต์มาบอก ได้ครับผมว่า ว่าคนที่ตั้งชื่อก็คือมาจากส่วนไหนหรือว่ายังไง เพราะว่าผมพยายามหาข้อมูลแล้วผมก็หาข้อมูลไม่ได้เหมือนกันครับ เผื่อว่าเพื่อนๆทราบข้อมูล ก็จะได้บันทึกเอาไว้ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาบอกได้ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับผม ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป เพราะว่ายังมีอีกหลายต้นที่ผมนำเข้าสำนัก แต่ยังเป็นเล็กๆอยู่ ก็จะมารีวิวรอให้น้องโตก่อนครับ โอเค ขอบคุณมากครับผมที่ติดตาม สวัสดีครับ